สวัสดีค่ะ ใครนะจ๊ะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ Random นี้นะคะ เขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมอ่ะมาให้คุณนะคะถามนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลยค่ะ แม่หมอก็ขอห้าใบพอค่ะ เขาคนนั้นคิดถึงคุณไหม มาดูซิอ่ะมาลุ้นมาลุ้นกัน อ่ะใบแรกนะคะสี่เหรียญค่ะใบที่สอง The Death และใบสุดท้ายนะคะสิบเหรียญนั่นเองจ้ะใต้สำรับเป็นลายสี่ถ้วยคิดถึงค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเขาคิดถึงบางคน บางคนเอ่อเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างกันอะไรอย่างเงี้ยห่างจบแยกอะไรกันไปก็ว่ากันไปนะคะบางคนเอ่อยังความสัมพันธ์อาจจะยังดีๆอยู่แต่ว่าอยู่ไกลกันอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะอืมแต่ว่าเท่าๆที่ดูพลังงานส่วนใหญ่นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าพวกคุณและเขาอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะจบกันแล้วนะคะพลังงานส่วนใหญ่จะจบกันอาจจะเคยเป็นครอบเป็นครัวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คืออยู่ๆจบกันไปอะไรอย่างเงี้ยเขานะคะยังคงคิดถึงยังคงเก็บคุณไว้ในความรู้สึกนะคะเก็บเอาไว้ในใจยังคงหวงแหนยังคงเหมือนกับว่าไม่อยากที่จะเสียคุณไปอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยรอการติดต่อรอว่าสักวันหนึ่งอาจจะได้กลับมาพบกันอีกได้ติดต่อกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณนะจ๊ะอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปค่ะอ่ะก็คือสรุปเลยเขาคิดถึงคุณนั่นเองจ้ะโอเคอ่ะ มีช่วงพิเศษนะจ๊ะคำถามท้ายคลิปนะคะให้ คุณนะคะเหมือนเดิม yes or no นะคะใช่หรือไม่ใช่ให้คุณนะคะตั้งคำถามเอาไว้ในใจคนละหนึ่งคำถามนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะตอบว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะอ่ะเริ่มเลย ให้คุณนึกถึงอยากถามอะไรก็ได้ค่ะคนละหนึ่งคำถาม โอเคมาถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะจ๊ะสิ่งที่คุณคิดอยู่ใช่หรือไม่ใช่คะแม่หมอขอหนึ่งใบพอค่ะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ใช่หรือไม่ใช่คะ ดูซิอะไรเอ่ยว่า The Hangman นั่นเองค่ะเป็นอะไรที่เหมือนคิดไม่ตกนะอืมมันมีอะไรมากกว่านั้นมีอะไรมากกว่านั้นนะคะคุณอาจจะยังรู้ไม่หมดหรืออะไรอย่างนี้นะคะรู้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น ส่วนที่คุณรู้นะคะมันก็อาจจะใช่นั่นเองค่ะใช่แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่เยอะกว่าแค่คุณรู้เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่คุณคิดส่วนที่คุณคิดอยู่ตอนนี้นิดนึงนะคะผลออกมาก็คือใช่นั่นเองจ้า